โอเคค่ะ 5 4 3 2 1
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันพุธนะครับผม สวัสดีวันพุธที่ 3 นะครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปอัปเดตราคาสินค้าเหมือนเคยนะครับผม แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูรายการแปลกๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมาตอบคำถามในเรื่องของตู้เย็น ตู้เย็น โอเคสำหรับใครที่เข้ามาอยู่ในพรีเมียร์นี้แล้วนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ต่อไปนะครับ และที่สำคัญมากๆ เพื่อนๆ พี่ๆ เนี่ย อย่าลืมที่จะกดติดตามไม่ว่าจะเป็นในเพจ Facebook ของผมนะครับ หรือใน YouTube นะครับผม ในเพจ Facebook เนี่ยพิมพ์ภาษาไทยได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับผม ส่วนใน YouTube เนี่ยก็จะพิมพ์คำว่า CW RECYCLE เหมือนกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวขออนุญาตให้ลูกค้าเข้านิดนึงนะครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ วันพุธแบบนี้นะครับผมลูกค้าของเราก็เริ่มทยอยเข้าแล้วนะครับผม ตอนนี้กี่โมงแล้วล่ะ ตอนนี้ประมาณ9โมงเกือบ10โมงแล้ว เดี๋ยวรีบไปอัปเดตราคาก่อนสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมีคำถามที่1ถามมาว่าเรื่องตู้เย็นรับซื้อยังไง รับซื้อเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วตู้เย็นเนี่ยควรจะทำยังไงกับมันไหมหรือว่าทำไมมันราคาอะไรยังไงเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบเดี๋ยวผมจะพาไปดูตู้เย็นเพราะว่าวันนี้ตู้เย็นเรามาเยอะพอดี โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยไหมเริ่มเลยไหม เดี๋ยวพี่ขอรถคันนี้เข้านิดนึงนะครับผม ยาวเลยครับ อันนี้เดี๋ยวเอาไม้กวาดกวาดเข้าไปหน่อยนะครับ ตั้ง ลูกค้าจะได้กล้าถอย โอเค อันนี้พี่เขาก็มีการคัดแยกขยะมานะครับผมมีการแยกกระดาษแข็ง นี่มีปี๊บมามีกระดาษจุกจิกมานะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ข้างในเลยพี่ ซ้ายไว้เยอะครับ ซ้ายไว้เยอะครับ รอซ้ายไว้เยอะครับ ซ้ายไว้เยอะครับพี่ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดินหน้าตามมาเลยครับ วันพุธแบบนี้นะครับ รถเริ่มทยอยเข้ากันแล้ว บอกพี่ชิดซ้ายเลยจ้ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญข้างในเลยครับ โอเค อันนี้ก็จะมีหนังสือพิมพ์มานะครับผม ไป ตอนนี้ลูกค้าเริ่มทยอยเข้านั้นแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มอัปเดตราคากันเลยดีกว่า ก็อย่างแรกเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเริ่มต้นที่เศษเหล็ก ช่วงนี้ผมต้องบอกก่อนว่าเศษเหล็กเนี่ยราคามันโอเคนะ ราคามันโอเค แต่ก็เริ่มมีแว่วมาจากทางโรงงานตัวแทนนะครับผมเริ่มแจ้งผมมาแล้วว่า ถ้าเกิดช่วงหลังตรุษจีนเนี่ยเศษเหล็กอาจจะมีการปรับลงไปนิดนึงนะครับผมเศษเหล็กช่วงหลังตรุษจีนอาจจะปรับลงไปนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่มีอยู่ต้องรีบแล้วนะครับผมต้องรีบแล้วนะครับสำหรับเศษเหล็กนะครับเพราะว่าได้ข่าวแว่วๆมาว่าตรุษจีนอาจจะปรับลงไปนิดนึงแล้วถึงจะขยับกลับขึ้นมานะครับผมซึ่งอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับตอนนี้เศษเหล็กหนาเนี่ยหน้าร้านเนี่ยผมเนี่ยรับซื้อตั้งแต่ที่8.50 บาทนะครับผมจนถึง 10.50 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาเศษเหล็กได้ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เชิญทางนี้ก่อนก็ได้ครับ แต่ผมจะต้องจัดการเรื่องที่จอดรถเพิ่มซะแล้วนะครับผมตอนนี้ที่จอดเริ่มไม่เพียงพอ โอเคอีกครับพี่อีกครับ โอเคครับสวัสดีครับสักครู่นะพี่ โอเคมาต่อ เหล็กหนาอย่างที่ผมบอก8.50 บาทนะครับผมจนถึง10.50 บาทช่วงนี้ราคาเหล็กสวัสดีครับพี่ แล้ว ได้เลยครับพี่ตั้งจะเปลี่ยนถังลมเดี๋ยวจัดการให้พี่หน่อยจ้ะ ใช่ใช่ครับพี่เชิญเลยครับพี่ถอยเข้ามาตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมครับ โอเคอันนี้พี่เขามาเปลี่ยนถังลมออกซิเจนนะครับผมโอเคต่อมาราคาเหล็กบางแบบนี้พวกที่เป็นเหล็กบางแผ่นถังแผ่นที่เป็นฝาตู้เย็นแบบนี้ที่เป็นเหล็กบางนะครับผมวันนี้เนี่ยหน้าร้านเนี่ยผมเนี่ยจะรับซื้ออยู่นะครับกิโลกรัมละ5 บาทสำหรับพวกเหล็กแผ่นบางแบบนี้นะครับรวมไปถึงเหล็กแบบนี้ด้วยนี่เหล็กแบบนี้ด้วย แบบนี้ก็จะตกกิโลกรัมละ5 บาทนะครับผม อันนั้นที่ช่างผมกำลังทำการเลื่อยอยู่ตรงนู้นข้างในนู้นนะครับก็จะเป็นตัว แท้งน้ำอันนั้นเป็นแท้งน้ำนะครับรู้สึกว่าจะเป็น 20,000 ลิตรมั้ง แบบนี้ก็สามารถขายได้นะครับผมกิโลกรัมละ5 บาทนะครับ เดินทางต่อเดินทางต่อ ป้าสวัสดีครับสวัสดีครับ เยอะเลย <laughs> โอเคต่อมาพวกเครื่องซักผ้าแบบนี้ เครื่องซักผ้าแบบนี้เครื่องซักผ้าที่เป็นฝาหน้าเดี๋ยวพี่เปิดให้ดู นี่เครื่องซักผ้าแบบนี้นะครับผมแบบนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยจะอยู่กิโลกรัมละ5 บาทนะครับหน้าร้านวันนี้นะครับ แล้วก็ต่อมามีคนถามมาเยอะว่าตู้เย็น เนี่ยผมรับซื้อยังไงเท่าไหร่นะครับผมสำหรับตู้เย็นเนี่ยผมเนี่ยจะรับซื้ออยู่เป็นตัวตู้นะครับเป็นตู้เป็นใบเลยนะครับผมเนี่ยถ้าเกิดมีคอมเพรสเซอร์นะผมจะรับซื้ออยู่ตู้ละ30 บาทตู้ละ30 บาทมีคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมตู้เย็นทำไมคุณรับซื้อราคาถูกจังตู้เย็นมันหนักมากเลยนะมันใหญ่มากนะตู้เย็นเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะพี่เวลาที่เราแกะรื้อออกมาเนี่ย อันนี้เดี๋ยวให้กล้องโฟกัสนิดนึงนะครับถ้าคุณลองสังเกตดีๆนะครับผมตู้เย็นเนี่ย มันจะเป็นโฟมหมดเลย มันจะเป็นโฟมหมดเลยแล้วมันจะใช้ได้แค่ตัวแผ่นเหล็กบางๆด้านนอกเนี่ยซึ่งแผ่นเหล็กบางๆด้านนอกเนี่ยรวมกันเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยผมเคยไปชั่งกิโลนะตกอยู่แค่ไม่ถึง5 กิโลไอตัวแผ่นเหล็กบางๆแบบนี้นะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยเป็นโฟมหมดเลยเป็นโฟมพวกนี้เดี๋ยวเราต้องจัดการห่อใส่ถุงดำให้เรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องจัดการต่อให้กับทางรถขยะเขาจัดการนะครับคือผมจะบอกเลยว่าตู้เย็นเนี่ยข้างในเนี่ยมันเป็นโฟมส่วนใหญ่มันเป็นโฟมเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเนี่ยจะรับซื้ออยู่ตู้ละ30 บาท รวมคอมนะรวมคอมนะเพราะว่าลำพังค่าแรงกว่าจะแกะเสร็จกว่าจะได้อะไรมาก็ไม่ค่อยเหลืออะไรเท่าไหร่สำหรับตู้เย็นเนี่ยผมพูดเลยนี่ผมกล้าพูดเลยผมบอกตรงๆแต่ผมรับซื้อนะครับตู้เย็นเก่าๆถ้าพังแล้วนะพวกซิงเกอร์แบบนี้นะที่เป็นเก่าๆพังแล้วแบบนี้นะจัดมาได้เลยตู้ละ30 บาท ต่อมาเดี๋ยวขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ โอเคต่อมา พามาดูในส่วนของกระดาษกันบ้าง สำหรับกระดาษนะครับผมนี่กระดาษสีๆแบบนี้ กระดาษสีๆแบบนี้ วันนี้นะครับผมอยู่กิโลกรัมละ3บาทเมื่อวานมีลูกค้าโทรมาถามว่ากระดาษสีๆแบบนี้กิโลเท่าไหร่กิโลละ3บาทครับพี่หน้าร้านซื้ออยู่กิโลกรัมละ3บาท อันนี้ที่แฟนผมกำลังแยกก็จะเป็นขาวดำแบบนี้นะครับผมสำหรับกระดาษ A4 ขาวดำแบบนี้นะครับผมกระดาษ A4 ขาวดำแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยซื้ออยู่กิโลกรัมละ5บาทนะครับผม โอเค อันนี้น้องเขาก็กำลังจัดการเรื่อง โฟมเพราะเขาจะต้องทำการแกะ ไอ้พวกแผ่นโฟมเนี่ยออกจากพวกแผ่นตู้เย็นแบบนี้นะครับ เดินทางต่อเดินทางต่อโอเค ช่วงนี้มาแล้วอ๋อรถเราเข้ามาอีกคันนึงแล้วนู่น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 เข้าซ้ายเข้าขวาก่อนเข้าไปจอดเก็บก่อน สำหรับลูกค้าของเรานะครับผมบอกเลยว่าสำหรับลูกค้าของเรานะครับที่อยู่ในเขตเทศบาลแล้วคุณเนี่ยไม่สะดวกที่จะนำขยะมาขายให้กับเรานะครับนี่อันนี้พี่เขาเอาขยะมาขายให้กับเราที่ร้านนะครับนี่แบบนี้แบบนี้ถ้าเกิดคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านเนี่ยผมจะบอกว่าคุณไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าบริษัทผมเนี่ยมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้นะครับผมนั่นก็เพิ่งจะกลับมาคันหนึ่ง สำหรับวิธีการเรียกเราไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนะครับผมง่ายมากคุณสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line นะครับที่ @cwrecycle เดี๋ยวผมจะให้น้องผมนะครับทำการแปะตัว ID Line แอดของเรานะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทางด้านมุมล่างด้านซ้ายของจอนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ลูกค้าสามารถ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาได้เลยแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับผมแล้วก็ปกติแล้วผมจะแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นคุณสามารถกดลิงก์นั้น add ไลน์มาถ่ายรูปขยะแชร์ location ได้เลยเดี๋ยวผมก็จะจัดการให้นะครับนี่น้องก็เพิ่งจะกลับมานะครับผม คันนี้กลับมาจากไหนนะครับน็อต ไปเก็บคันที่ไหนมานะ ที่ไหนในตลาด ฝั่งไหน อ๋อผมบ้านฉัดแก้วโอเคเดี๋ยวเตรียมรถเข้ามาเดี๋ยวเอาลูกค้าคันนู้นเข้ามาก่อนไปเดินทางต่อดีกว่า CD DVD CD DVD พวก CD DVD เก่านะครับผมสามารถขายได้นะครับแผ่น CD เนี่ยผมซื้ออยู่กิโลกรัมละ7บาทแล้วก็อย่าลืมที่จะแกะไอ้พวกฝากรอบๆมันออกมาด้วยนะครับผมเพราะมันจะทำให้ CD เนี่ยขายได้แพงมากขึ้นนะครับเพราะถ้าเกิดขายมันเป็นกรอบแบบนี้มันจะตกกิโลกรัมละบาทแต่ถ้าทำการแกะแยกแผ่นอะไรออกมาเนี่ยมันก็จะตกกิโลกรัมละ7บาทนะครับผม ไปเดี๋ยวเดินทางต่อดีกว่าเดี๋ยวเดินทางต่อดีกว่าสำหรับพลาสติกรวมแบบนี้ พลาสติกรวมพลาสติกในชีวิตประจำวันผมจะบอกว่าก่อนทิ้งดูเบอร์ก่อนเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นเบอร์1เบอร์2เบอร์4เบอร์5เบอร์6นะครับผมขายได้ไม่ต้องทิ้งเด็ดขาด เรามาเริ่มต้นที่อะไรดีพลาสติกรวมแบบนี้ พลาสติกรวมในชีวิตประจำวันแบบนี้นะวันนี้หน้าร้านเนี่ยผมจะรับซื้ออยู่นะครับกิโลกรัมละ5บาทกิโลกรัมละ5บาทและคุณจะต้องแยกอะไรออกมาบ้างนะครับผมก็จะบอกกับคุณซ้ำๆนะครับว่าสิ่งแรกที่เราอยากจะให้แยกออกมาก็คือ พวกขวดเพชรใสแบบนี้ ขวดเพชรใสแบบนี้นะครับผมที่เป็นขวดไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำดื่มขวดน้ำอัดลมขวดน้ำมันพืชหรือมันจะมีอะไรอีกที่ผมเคยเจอก็จะเป็นพวก มันจะมีขวดน้ำยาบ้วนปากที่เป็นเบอร์1ผมเคยเจอ พวกนี้แยกออกมาพวกนี้กิโลกรัมละ6บาทแล้วถัดมาที่อยากจะให้แยกออกมาก็คือจะเป็นพวกขวดขุ่นขวดโพลาริสขุ่นๆนี่ผมเจอละ นี่ขวดโพลาริสขุ่นๆแบบนี้อันนี้คุณควรจะแยกออกมานะครับผมแบบนี้จะตกอยู่กิโลกรัมละ7บาทและสำหรับเพชรนะครับ ผมจะบอกว่าเพชรสีเขียวหรือว่าเพชรสีฟ้าแบบนี้วันนี้ร้านผมสามารถรับซื้อได้แล้วนะครับผมเพชรฟ้าเพชรเขียวแบบนี้วันนี้นะครับกิโลกรัมละ1บาทอย่าลืมแยกสีกันออกมาด้วยนะครับแล้วก็วิธีการจะขายพวกเพชรสีพวกนี้ให้ได้ราคาสูงๆอ่ะผมอยากให้คุณเปิดฝาออกมาเปิดฝาออกมาขวดเพชรสีฟ้าเพชรสีเขียวเนี่ยกิโลกรัมละ1บาทแต่ถ้าเปิดฝาออกมาเนี่ยฝาจะได้กิโลกรัมละ3บาทนะครับผมสามารถแกะแยกออกมาได้เลย ไปเดินทางต่อเดินทางต่อเอารถลูกค้าเข้ามาก่อนครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ น่า ช่วงนี้ลูกค้าเริ่มเข้าเยอะแล้วนะครับ โอเค น็อตครับเดี๋ยวพี่ฝากขยับไปรถสามล้อคันนั้นเข้าในหน่อยนะลูกค้าจะได้มีที่เข้าเพิ่มมาอีก โอเคเดินทางต่อ ถัดมาราคารับซื้อกระดาษลังน้ำตาล ลังน้ำตาลแบบนี้นะครับผม กระดาษกล่องแข็งลังน้ำตาลแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยซื้ออยู่กิโลกรัมละ5บาท20 5บาท20แล้วนะครับผมสำหรับกระดาษแข็งกล่องลังน้ำตาลแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่มีกระดาษแข็งกล่องลังน้ำตาลเยอะๆแบบนี้นะครับจัดมาได้เลยสำหรับใครที่เคยบอกว่าโอ๊ยเคยเอากระดาษแข็งมาขายแล้วมันได้กิโลกรัมละบาทหนึ่ง2บาท3บาทผมจะบอกว่าวันนี้พี่ปีนี้นะครับตอนนี้5บาท20แล้วสำหรับกระดาษแข็งแบบนี้คุณสามารถจัดมาได้เลยไปเราไปเดินทางต่อไปเดินทางต่อ สำหรับพวกกระดาษย่อยรวมสีแบบนู้นนะครับผมวันนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยจะอยู่กิโลกรัมละ3บาทนะครับผมสำหรับกระดาษย่อยรวมสีนะครับ ไปเดินทางต่อ โอเคตรงนี้มีอะไรบ้าง ขวดเพชรใสจำได้ไหมกิโลกรัมละ6บาทอะไรบ้างที่คุณควรจะแยกออกมาจากขวดเพชรใสข้อควรระวังนะอันแรกก็คือพวกขวดเพชรสกรีนแบบนี้ที่มีการสกรีนหมึกลงไปบนขวดแบบนี้ถ้าเกิดเป็นสเปคร้านผมนะครับยังคงต้องแยกเพชรใสกับเพชรสกรีนออกจากกันนะครับผมถ้าเป็นสเปคของที่เก่งรับซื้ออยู่นะครับผม ถ้าเป็นเพชรสกรีนเนี่ยจะอยู่กิโลกรัมละ1บาทเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมแกะฝามันออกมา แกะฝามันออกมา ที่เหลือโอเคเดี๋ยวน้องระวังรถนะครับเดินหน้ามาเลยครับพี่อันนั้นเป็นกระดาษแข็งล้วนไหมไม่ใช่โอเคเดินทางต่อ ลูกค้าตอนนี้กี่คันแล้วนะ1 2 3 4 5 6 คันแล้ว สำหรับน้ำมันพืชอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่คนไม่ค่อยทราบว่ามันสามารถขายได้น้ำมันพืชเก่าหลังจากที่คุณทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าไม่ต้องทิ้งเด็ดขาดน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่คุณทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วผมอยากจะให้คุณนะครับทำการกรองตะกอนแล้วก็กรอกใส่ปี๊บมาขายผมได้เลยวันนี้เนี่ยถ้าเป็นหน้าร้านเนี่ยผมจะรับซื้ออยู่ปี๊บละ250 บาทนะครับผมและถ้าเกิดว่า พี่ผมไม่มีปี๊บผมจะทำยังไงดีคุณสามารถกรอกใส่พวกแกลลอนอะไรมาขายผมได้นะถ้าเป็นกิโลเนี่ยจะตกกิโลกรัมละ13 บาทแต่ถ้าเกิดต้องการจะซื้อปี๊บไปเนี่ยตอนนี้ผมจะแบ่งได้รู้สึกจะมีสต็อกเริ่มโบไปเยอะแล้วน่าจะเหลือขายออกได้ประมาณแค่100-200 ใบเท่านั้นเองนะครับผมปี๊บเปล่าเนี่ยปี๊บใส่น้ำมันเปล่าเนี่ยผมจะขายออกใบละ30 บาทนะครับสามารถซื้อไปใช้ได้นะครับ โอเคเดินทางต่อมา ปี๊บโอเคถ้าเป็นพวกกระป๋องเหล็กแบบนี้ กระป๋องเหล็กแบบนี้ ถ้าเป็นกระป๋องเหล็กแบบนี้นะครับวันนี้ในหน้าร้านเนี่ยผมเนี่ยจะรับซื้ออยู่กิโลกรัมละ4 บาทนะครับผมสำหรับพวกกระป๋องเหล็กกระป๋องคาร์เนชั่นกระป๋องอะไรก็ตามแต่ที่แม่เหล็กมันดูดติดถ้าเป็นพวกกระป๋องแบบนี้นะผมเนี่ยจะซื้ออยู่ครับผมกิโลกรัมละ4 บาท โอเคเดี๋ยวเราไปต่อดีกว่า <laughs> โอ้เดี๋ยวโคตรแมนเลย โคตรแมนเลย ให้ผู้หญิงเข็น โอเค อย่างนี้ภาพนี้ค่อยดูดีขึ้นหน่อยเมื่อกี้ให้ผู้หญิงเข็นไม่น่ารักเลย <laughs> โอเค สำหรับแผ่นสังกะสีเก่าแบบนี้ เบอร์ 4นั่นไงเจอแล้วเบอร์ 4ไม่ค่อยเห็นสังกะสีเก่าแบบนี้นะครับผมวันนี้นะครับจะตกอยู่กิโลกรัมละ4 บาทนะครับคุณลูกค้าครับ จัดมาได้เลยแล้วก็ไอ้แท่นที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยไอ้แท่นเนี้ยไอ้แบบเนี้ยแท่นเนี้ยเขาเรียกว่าแท่นกิโลตาชั่งใหญ่นะครับผมที่ลูกค้าเนี่ยเวลาที่เอาของมาแบบเต็มคันรถเป็นประเภทเดียวเนี่ยอย่างเช่นเอาเศษเหล็กมาขายผมเนี่ยใส่กระบะมาแบบพูนๆเต็มๆเลยนะหลายๆตันอย่างเงี้ยคุณสามารถวิ่งขึ้นชั่งกิโลใหญ่ของผมได้เลยนี่ผมมีกิโลใหญ่อยู่นะครับ มันก็จะรวดเร็วก็คือวิ่งขึ้นมาชั่งรถหนักปุ๊บถอยไปลงของจนหมดแล้ววิ่งกลับมาชั่งรถเบาแล้วก็บิลก็ออกเลยคิดเงินได้ทันทีนะครับ ไปเดินอัปเดตกันต่อดีกว่า สำหรับลูกค้าที่เป็น fleet โรงพยาบาลนะผมจะบอกว่าพวกแกลลอนพวกนี้ผมตอนนี้ราคาผมโอเคนะผมสู้ได้นะผมสู้ได้นะพวกแกลลอนแบบนี้นะผมสู้ได้นะอาจจะลองติดต่อ inbox เข้ามาได้นะครับสำหรับโรงพยาบาล ตอนนี้มีโรงพยาบาลไหนที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้าของเราบ้างเหรอ สามารถพูดได้ไหม หรือจะพูดแต่เป็นลูกค้าเรา ถ้าเป็นลูกค้าของเราตอนนี้ก็จะมีโรงพยาบาลสมเด็จค่ายสมเด็จพระนเรศวรนะครับที่ผมมีโรงพยาบาลรวมแพทย์นะครับผมมีโรงพยาบาล มีโรงพยาบาลตามีโรงพยาบาลพิโลกฮอสพิทอลที่เป็น fleet ของโรงพยาบาลผมอยู่นะครับโรงพยาบาลอื่นๆที่สนใจนะครับสามารถแจ้งกับผมมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะได้ทำใบเสนอราคาไปให้คุณพิจารณาก่อนได้เลย ไปเดินทางต่อดีกว่า โอเคตอนนี้สาวๆหลังบ้านกำลังทำพวกที่เป็นของเบอร์2นะครับผมเป็นของเป่านะครับ พี่ผมขอดูเบอร์4หน่อยจ้ะ ไม่ค่อยเห็นเนาะ เนี่ยเบอร์4เบอร์4มันจะเป็น นี่มันจะเขียนมาเลยว่าเป็นเบอร์4แบบนี้ กล้องโฟกัสไหมครับน้อง กล้องยังไม่โฟกัสใช่ไหม มันจะเป็นพวกครีมอาบน้ำอันนี้ก็เป็นเบอร์4นี่อันนี้ก็เป็นเบอร์4มันจะมีขีดกลางๆตรงนี้แล้วก็เขียนว่าเป็นเบอร์4ชัดเจนเลย
พวก
นี่ อันนี้รู้สึกว่าในมือผมเนี่ยอันนึงมันจะเป็นพวก อะไรนะอันนี้มันจะเป็นครีมดูแลเส้นผมแล้วก็อันนี้เป็นพวกย้อมสีผมเนาะเป็นตัวกัดสีผมพวกนี้จะเป็นเบอร์4พวกนี้สามารถขายได้ไอ้พวกนี้เราไม่ค่อยเห็นพวกนี้เราไม่ค่อยเห็นพี่หนุ่ยผมฝากไว้ก่อนเดี๋ยวเอาตอนพักกลางวันฝากเอาไปไว้หน้าห้องให้ผมหน่อยผมจะเอาไปทำคอนเทนต์ เบอร์4เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ค่อยเจอแต่ถ้าเกิดเจออีกฝากเก็บไว้ให้อีกนะจ๊ะ อันนี้อะไรอันนี้ทำการแยกสีอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าเวลาที่เราซื้อพลาสติกมาเนี่ยเราก็จะทำการแยกเนื้อก่อนเลยอันที่หนึ่งก็คือแยกเบอร์1แยกเบอร์2แยกเบอร์4แยกเบอร์5แล้วก็แยกเบอร์6 PS ABS ต่างๆแยกเนื้อพอแยกเนื้อเสร็จปุ๊บเราก็จะทำการแยกสีอีกอย่างเช่นอันนี้จะเป็นสีขาวอันนี้เป็นเป่าขาวใช่ไหมพี่เป่าขาว อันนี้เป็นตัว น้ำดื่มนี่เป็นพวกน้ำดื่มอันนี้จะเป็นพวก ใส อันนี้มีอะไรอีกอันนั้นคืออ๋ออันนั้นเป่าขาวอันนี้เป็นรวมสี นี่อันนี้เป็นพวกรวมสีแล้วก็อันนี้จะเป็นพวกเป่าดำ เป่าดำนี่เป่าดำ เห็นไหมเราต้องทำการแยกอันนี้มันเป็นแกลลอน อันนั้นก็เป็นขาวใช่เป็นไงบ้างเปรี้ยวทำงานวันแรกได้ไหมได้อยู่เนาะ เดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้งานไปนะ <laughs> อันนี้น้องเขาใช้มีดคัตเตอร์อยู่ใช่ไหมใช้มีดอิโต้ปะมีดอิโต้ต้องพยายามลับให้คมนะน้องไม่งั้นมันจะปวดข้อมือต้องระวังปวดข้อมือ น้องมาลองงานวันแรกนะครับผม ไปเถอะนุชเดี๋ยวพี่พาไปดูข้างในนู้นมั่งหลังบ้านเราไม่ค่อยได้เดินมาตอนนี้สต็อกก็เริ่มเยอะแล้ว อันนี้ก็จะเป็นพวกของเป่าที่แยกมาจากหน้าบ้านเดี๋ยวต้องมาทำการแยกสี โอเคมา ทีนี้ระหว่างที่เรากำลังรอกล้องปรับแสงพร้อมแล้วบอกนะครับ โอเคทีนี้ผมจะพามาอัปเดตหลังบ้านบ้างพวกนี้เป็นสิ่งที่เราเนี่ยไม่ค่อยเห็นแล้วเราก็ไม่ค่อยรู้มันสามารถขายได้เริ่มที่ตัวแรกเสื่อน้ำมัน เสื่อน้ำมันอ่ะกล้องมองเห็นไหมอึ๊บ เสื่อน้ำมันแบบนี้เสื่อน้ำมันแบบนี้วันนี้นะครับถ้าเป็นพวกเสื่อน้ำมันแบบนี้นะครับผมเนี่ยรับซื้อนะผมรับซื้ออยู่กิโลกรัมละ3 บาทนะครับผมสำหรับเสื่อน้ำมันแบบนี้ต่อมาอะไรอีกที่รับซื้ออะคริลิก เนี่ยพวกอะคริลิกแบบนี้พวกอะคริลิกแผ่นป้ายอ่ะแผ่นป้ายอะคริลิกต่างๆเนี่ยพวกอะคริลิกแผ่นใส แผ่นขาวแผ่นสีต่างๆอะคริลิกแบบเนี้ยตอนนี้อะคริลิกเนี่ยผมเนี่ยจะรับซื้ออยู่กิโลกรัมละ5 บาทเนี่ยกิโลกรัมละ5 บาทต่อมา มาตามพี่มาตามพี่มา PVC สีฟ้า PVC สีฟ้าแบบนี้นะครับวันนี้เนี่ยผมรับซื้ออยู่กิโลกรัมละ5 บาท สีฟ้า5 บาทสีเหลืองแบบนี้ สีเหลืองแบบนี้สีเหลืองแบบนี้นะครับกิโลกรัมละ4 บาทนะครับผมนี่กิโลกรัมละ4 บาทแล้วก็มีอะไรอีกพวกข้อต่อ PVC สีฟ้าก็ไล่ๆกันนะครับผมกิโลกรัมละ5 บาท PVC เก่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีเหลืองสีขาวสีเทาขายได้หมดนะขายได้หมดนะ ไปเดี๋ยวเราไปเดินอัปเดตกันต่อ วันนี้สต็อกขวดหลังบ้านไปหมดแล้วออกหมดเลยโอเคเยี่ยมยอด เดี๋ยวเราอาจจะต้องมีการเอาพนักงานชุดใหม่ๆเนี่ยพวกหนุ่มๆเนี่ยมาสอนวิธีการจัดเรียงโต๊ง โต๊งเบียร์เพราะถ้าเรียงโต๊งเบียร์ได้มันก็จะได้ แข็งแรงแล้วก็ไม่ล้มสำหรับเพื่อนๆร้านของเก่านะครับผมจะบอกว่าโต๊งเบียร์เนี่ยยังไงคุณก็ต้องเรียงให้เป็นฐาน10หรือว่าเรียงให้เป็นฐานแบบจะเป็นฐาน10เป็นฐาน7ก็ได้แต่ขอให้เรียงเป็นโต๊งให้มันขัดกันไว้ไม่งั้นน่ะเวลาล้มน่ะเสียหายเยอะเพราะถ้าเกิดล้มปุ๊บถ้าขวดแตกกลายเป็นเศษแก้วเลยแต่ถ้าเกิดไม่แตกมันก็จะเป็นเบียร์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีการเรียงฐานของมันให้ดีนะครับสำหรับเพื่อนๆร้านของเก่าต่อมา กระดาษ จากโรงพิมพ์นี่กระดาษแบบนี้ อันนี้มันคล้ายๆโรเนียวแต่มันก็ไม่ใช่โรเนียวพี่ก็จำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรกระดาษแบบนี้นะครับวันนี้นะครับกิโลกรัมละ3 บาท ไอ้พวก นี่กระบอง กระดาษพวกนี้ลังไข่พวกนี้สามารถขายได้หมด กระดาษฝอยๆสี อันนี้กระดาษรวมสีนี่กระดาษรวมสีนี่กระดาษรวมสีแบบนี้นะครับกิโลกรัมละ3 บาทสำหรับกระดาษรวมสีแบบนี้ไปเดินตัดตรงนี้ได้ไหมเดินระวังนะน้อง ต่อมา กระดาษแข็งแบบนี้ จำได้ไหมเอ่ยกระดาษแข็งแบบนี้นะครับวันนี้นะครับกิโลกรัมละ5.20 บาทพลาดไม่ได้เลยสำหรับกระดาษแข็งตอนนี้ราคากระดาษแข็งร้านผมเนี่ยค่อนข้างซื้อได้รุนแรงนะครับผม อาร์ตสอนเขาเรียงตรงเลยนะ เรียงเป็นฐาน10ก็ได้ สอนเรียงฐาน10โอเคสำหรับกระดาษขาวดำกระดาษสีขาวดำจำได้ไหมเนี่ยกระดาษอย่างที่ผมถือในมือพวกนี้ที่เป็นกระดาษขาวพิมพ์ด้วยหมุดสีดำแบบนี้นะวันนี้เนี่ยกิโลกรัมละ5 บาทผมรับซื้ออยู่กิโลกรัมละ5 บาท เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวผมจะไปดูวันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นพนักงานเข้าใหม่น้องเขาก็เพิ่งมาทำงานใหม่วันแรกเดี๋ยวต้องไปสอนเขานิดนึง โอเค เดี๋ยวสอน เรียงตรง สมมุติว่าแถวแรกเนี่ยสมมติว่าแถวแรกเราเรียงเป็นแนวตั้งออกมาอย่างนี้ใช่ไหมเรียงตั้งมาแถวที่2อ่ะแถวที่2จะต้องเรียงเป็นแนวนอนขวางกัน เรียงแบบนี้แต่พอชั้น2ปุ๊บเราต้องเรียงขัดไว้ นึกออกเนาะเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวลังเบียร์มันล้ม โอเคเดี๋ยวให้เขาสอน และจัดฝั่งเลยจะแยกลีโอช้างอะไรยังไง ไปเดินทางต่อเดินทางต่อ จะว่าไปช่วงนี้พนักงานใหม่เราเยอะเนาะรู้สึกว่าถ้าเกิดดูจากระบบนี่ ระบบคำนวณออกมารู้สึกพนักงานใหม่นี่จะรวมๆ40% ได้ไหมน่าจะไม่ถึงนะน่าจะ30 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นพนักงานใหม่ เยอะช่วงนี้เรากำลังรับพนักงานเพิ่มแล้วตอนนี้รู้สึกว่าในอัตราที่เช็คในระบบเมื่อเช้าเนี่ยจะอยู่เท่าไหร่นะ20ต้องรับมาเพิ่มอีกสักหน่อยเพราะเดี๋ยวต้องมีการมาคัดเทรนอีกอยู่ดี โอเคเดินทางต่อเดินทางต่อ สายยางนี่ อันเนี้ยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้เนี่ยครับพวกสายยางแบบนี้พวกสายยางนะไม่ว่าจะเป็นสายยางอ่อนแบบนี้นะหรือเป็นสายยางเขียวแบบนี้นะครับสายยางเขียวแบบนี้นะสามารถขายได้ทั้งหมดเลยแต่เนี้ยคนนะไม่ค่อยรู้ยกตัวอย่างเช่นสายยางแบบนี้วันนี้เนี่ยหน้าร้านเนี่ยจะอยู่กิโลกรัมละ4บาทนี่สายยางแบบนี้นะสายยางแบบนี้นะครับกิโลกรัมละ4บาทแต่ถ้าเป็นสายยางเขียวๆแบบนี้นะครับผมสายยางเขียวในวันนี้จะตกกิโลกรัมละ2บาทนะครับผมแล้วก็นี่คนไม่ค่อยรู้ รองเท้าบูทแบบนี้นะครับสามารถขายได้นะครับเผื่อคนไม่ทราบนะครับรองเท้าบูทในวันนี้ผมรับซื้ออยู่กิโลกรัมละ6บาทบางทีแบบเวลาเราออกไปทำสวนทำไร่ทำนาหรือเวลาทำงานอย่างเงี้ยแล้วเวลามันขาดอ่ะพอมันขาดปุ๊บเราเนี่ยจะไม่ค่อยใช้กันแล้วเพราะว่าน้ำกันเข้าด้วยอะไรเงี้ยมันจะเหยอะแยะด้วยก็สามารถขายได้นะครับรองเท้าบูทแบบนี้รองเท้าบูทนะครับกิโลกรัมละ6บาทขอย้ำอีกครั้งหนึ่งรองเท้าบูทเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่คนยังไม่ค่อยทราบว่ามันสามารถขายได้นะครับ รองเท้าบูทอุ้ยท่อ PVC รวมถึงท่อนี้ด้วยนะพวกท่อรางไฟขาวๆแบบนี้ก็สามารถขายได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเดินทางต่อดีกว่ารถของเราเข้ามายังเหงยจะได้ tie-in โฆษณาสักหน่อย นานมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเรากำลังรอรถเข้ามานะครับผมโอเค ผ่านขวดแวะอัปเดตขวดแป๊บนึงไหมดีไหม อ่ะเดี๋ยวพูดคร่าวๆเลยนะเบียร์ช้างเนี่ยวันนี้ซื้ออยู่ลังละ13บาทลีโอลังละ10บาทชุมชนเล็กนะครับลังละ10บาทหงกลม17บาทไฮเนเก้น11บาทโอเค เดี๋ยวน้องช่างภาพเดินหลบมานิดนึงนะครับผมมาเดินหน้ามา เดินหน้ามา โอเค เดี๋ยวขออนุญาต tie-in โฆษณาสักนิดนึงสำหรับลูกค้าของเรานะครับที่อยู่ในเขตเทศบาลแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านเนี่ยผมจะบอกว่าคุณไม่ต้องกังวลเพราะว่าบริษัทผมเนี่ยมีรถแบบนี้นะครับผมให้บริการแล้วก็จะมีน้องๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับออกไปจัดการดูแลให้คุณถึงที่นะครับผมขั้นตอนง่ายมากลูกค้าเนี่ยสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line นะครับที่ @cwrecycle นะครับลูกค้าสามารถ add ไลน์แล้วก็ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถแบบนี้ เดี๋ยวไปส่งร้านสักหน่อยนะสกปรกมากเลย รถแบบนี้จะจัดรถแบบนี้นะครับแล้วก็จะจัดน้องๆทีมงานนะครับผมไปจัดการขนไปจัดการดูแลให้คุณถึงที่นะครับคุณก็แค่รอรับเงินโอนอย่างเดียวหรือคุณจะตามมารับเงินที่ร้านก็ได้นะครับโอเคครับน็อตขึ้นเลย อันนี้เป็นกระดาษมาเต็มคันใช่ไหมกระดาษมาเต็มคันปุ๊บวิ่งขึ้นชั่งกิโลใหญ่เลย วิ่งไปเบรกปั๊บรอน้ำหนักดึงเข้าระบบให้เรียบร้อยจากนั้นฟังเสียงกิ่ง เสียงกิ่งปุ๊บเดี๋ยวรถก็จะถอยลงมาแล้วก็เข้าที่เลยนะครับผมโอ้วันนี้หน้าบ้านเริ่มเยอะ เดี๋ยวต้องไปดูแลลูกค้าสักกันหน่อยนะครับ โอเคสำหรับช่วงท้ายคลิปนะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับที่อยู่ใน Premiere นี้กับเรานะครับตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปเลยนะครับผมแล้วก็เราเนี่ยจะมาเจอกันใน Premiere ทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์ทั้งใน YouTube ทั้งใน Facebook นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับแล้วก็ที่สำคัญ วันเสาร์ผมจะมาไลฟ์สดตอน 2 ทุ่มจะมาได้มาร่วมพูดคุยกันนะครับผม จะได้มีการพูดคุยกันสดๆเลยในไลฟ์ Facebook นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ย ก็น่ารักนะเพราะผมจะทำการแบบรวบรวมคำถามมาแล้วก็จะมีพี่ๆที่เข้ามาแบบอยู่ในไลฟ์กันเต็มไปหมดเลยนะครับจะได้แบบพูดคุยกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนมากเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปพบกันอีกทีวันศุกร์ใน Premiere นะครับผมสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ